เอา
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
เอาเอาแม่ถือตัก
มากินตำหุ่งน้ำกันครับผม
เขาจะกินเขากับอันนี้ได้บ้า
โอ้ ตำหุ่งมาสู่ น้องพิมพ์กับน้องไม้กินมันโอ้ยตำทะเล น้ำลายแตกเลย
นี่
อ้วนผัก
เห็นบ่มันโลนว่าสิต่ำ
อืม บักหุ่งบ่
หน่วยใหญ่ปานใดก็ยังโลน
สุกอุ้ย บักหุ่งตัวนี้แซ่บเด้นี่
อืมนี่โลน
มามามา
ไม่ใช่ใดว่าต่ำ
เอาปุ่นใส่ไหมเฮ้ย แกะให้นี่
นี่กินเขาแล้วก็เอี้ย
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกับต้มไข่ก็เอี้ย
มา หลานๆครับผม
พี่มานั่งน้ำแม่ให้เอี้ยไม้กิน
มา
เอา
เอียงอะ
ออมไก่
ออมไก่
ไม่เอาถ้วยมา
เอา
มีออมไก่พร้อม
นี่เอาจานนี่ไปเออ
โอ้ยก็บ่เบิ่งหัวน้องเนาะ
เบิ่งผัก
เจอไปอยู่สิ
กระถิน
ออมไก่กับเต็มหม้อ
อู้ยออมไก่
ออมแล้ว กิน มาผีเฮ้าว่าสั่น
เอาข้าวปุ้น
นั่นข้าวปุ้นเอาไปทั้งพุ่นใส่
มา
มาจ้าพี่น้อง
โซย โซยโซยโซย
อยู่ที่หน่อยมันเจ๋วะ
ใกล้บ้านบ่ อืม
นี่กินข้าวแล้วเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นอีก
ยังเรียนข้าวปุ้น
เรียนข้าวปุ้นวะท่าน
อาบน้ำซะบางหันเนี่ย
ฮะ
อาบน้ำซะบางหัน
อาบอีกแล้ว
อืม
พิมพ์หน่อยพิมพ์เผ็ดบ่บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
ได้บ่
ใส่บ่
เอาจิ๊บเขาไปสิจะเอาเขา
อืมเอามา
อีกหน่อยมุนเอาเขาวะ
บ่เอา
บ่เอา
มา
คน
โอ้ย ตักเอา พวกน่ะสายบัว เอาพวกหนูโคตรตักเอาเอาบัวเอาวะ มาจากทรงขวาง
ฝนตกแห้มมา
อืม พอดีตัก เนี่ยพอดีกล้ามพอดี แดดเดียวพอดี
เหมือนพายุเขา
อืมครับ
เอาไฟดับ
อืม
บ่ดับไฟอยู่หน้าบ่ดับเด้อพิมพ์
มันบ่ดับจักเที่ย
บ่คืออยู่บ้านอยู่บ้านนี่ดับเอาดับเอา
ดับเบิดมือ
มีจะตกซื่อๆ ให้ดับดับดับเลยบ่มี
โอ้ยงั้นขอแต่ว่าฝน
มาเคี่ยมบ่
บ่ เป็นจังซี่
หยุดสตาน้องซะ
อืมรดน้ำ อืมครับ
อืม
อืม
ตักเอาเลยปู
อืมหยังกินน้ำหมดกูนี่ มันก็ได้
เอาจานมาเลย
บ่จำกินแกงเด้อ
อืม
บ่บ่
กินน้ำกันนะ
เดี๋ยวไปเอาเองหรอก
ข้าวก็ขอบคุณ
กินบอกนะ
เอาอะอะ
อืม
อ่ะ กินไหนก็บอกเนี่ย
อืม
หาเรียนไรพ่นบ่
เออ อ๋อ
กากินไข่ในคอก
คันไปนอนเฝ้าอีเนี่ยนี่นอนเฝ้าเบิดมือแล้วน่ะดำ
หักกินเนี่ย
อืม นอนเฝ้าอูน้องนี่หั่นแหละ อูเอี้ยหั่นแหละ
อูเอี่ย
แม่เกิดก่อนมันมันก็มาที่หลัง
งานอ่า เรียนได้บ่ะ
กินกิน เดี๋ยวเอาขาไปพุ่น
อืมแค่พักกระถิน มันพากันไปจองพักกระถินแต่บางหอ
ไปดึงเนาะ
เนี่ย
อืม
ดึง
คือบอกแนวบิดเอา
อืม
เอา
พักกระถินแก่
มันแก่แล้ว
แน่ละในรูปเดียวนี่ล่ะ
เนี่ยต้นคางกอไผ่เนี่ย
อืม
เขาก็ได้ยานเจ็บ
ก็ปุ่นลงฮะอืมอืม อยากอยากกินเลย
ไปทางใด บัดไปไปทางหนอนใช้ขาวอยู่บ่
เออ
บัดมามาทางน้ำเมือง
บ่กล้าไปทางดอนปูตา
เมื่อวาน
เป็นอย่าง
เมื่อวานเราไปเราเห็นคน
ย่าน
ว่าคนนั่งขำค้างแหนม
เลยบ่ไปเลยโอ้ย
เขาเจ้าอันนั้นบอกเขาเจ้ามาเลี้ยงกล้วยบ่
จัก
จะว่าอีหยัง
อืมเขาเจ้าหาอีหยัง
เอาพิมพ์
อยู่หัน ไม่ย่านไป
อีมาลูก
อยากกินของหวานแล้วพ่อ
อย่าอิ่ม
อยากกินของหวานแล้วพ่อ
ไปแล้วคือพ่อตั้งแต่อัน มองมาเอกรถลง
ถนนดีเลย
เขาเฮ็ดถนนใหม่แล้ว
น้อง น้องแป้น
ลาดเบิดแล้ว
ออกพุ่นออกพุ่น
แม่นอยู่
ปิดหอดไฟว่ะ
เอาติดไฟ
ปิดไฟ
มาขึ้น
ล่ะ
เหมือนเนี่ย
มาขึ้นตื่นไฟมาขึ้น
อืม
มาจะบ้านนะ บ้านไฟอยู่ดอนเชื่อมหน่อย
เจ้า ไฟอยู่ไสบ้าน
อยู่ถนน
ถนนบ้านน้องแป้น
แต่ว่าผู้ใดมาติดไฟรอบหน้าวะ
ปิดเบิดเลยมันว่า
ออกหอดในเมืองไอ้ติด
ของผู้ใดมาติดไฟนี่คือว่าอยู่แถวหน้าเนี่ย
โคตรดีเลย พลังงานแสงอาทิตย์ตัวเนี้ย
แม่น
คือว่ามันมาตั้งแต่อันออกจาก
ปานนั้นว่าว่าแต่
มันมานี่
เขาเจ้าคงจะเลื่อนกว่าเฮาบ่
บ่จะคือว่าจะเพิ่นบ่เจริญเหรอ
อืม
ขึ้นนี่ลงไฟอย่างแล้ว ว่าผู้ใดมาไต่ไฟอ้อมหน้าหานะว่า
บาดเพิ่นยังเจริญ
บานขี่มาเรื่อยๆมาฮอดพี่เลี้ยวไปเห็นรถแล่นบานโอ้มันอยู่ถนนใหญ่เหมือนกันบ่
พิมพ์มาพิมพ์
เป็นแห่งเจริญคัก มีหอดไฟมีหอดถนน
ออกจากบ้านเข้ามาหลงเลยว่ามันอยู่ตรงหน้าหน้าพระเอก
อืม
บ้าน
ว่ามันพวกพระเอกพวกนั้นผมเด้
บ้านถนนใหญ่เพิ่นแล้ว ถนนดีพร้อม รถบ่มีรถใหญ่แล่นไหม ก็เมืองหนาแรง
เรียนใหม่ความ
ก็เมืองหนาแรงว่ารถขนดินรถนั่น
บ้านค่อนข้างเส้นใหญ่ได้บ้านบ้านนาท่มน่ะไปโอ้ยรถดำรถหยางแลนหลายทางเบิดล่ะถนน
เจ้
มุนเบิด
รถดินมันหลายช่วง
บ่รถอ้อยเขาเจ้าว่ารถอ้อยกลางคืนมันแลนนะท่าน
รถ
เป็นน้ำมากนี่นะ
รถดินมันแก่หินมากที่ทั้งดวงผมลงมาบ้านเฮา
อืม มันแลนกลางคืนเฮิมเฮิม
แก้วให้
พ่อเขา
เฮิม
แก้วให้น้องนะ
ไม่ไปจะกัน
นั่นเอง
แล้วหลายเรื่องนั่นเหรอ
อืม
ยา
เอามากินของหวานน้องล้าง
จำนำ ใส่ได้ส่วนเถอะเนาะ
มันยังเศร้า
มามากินของหวานนี่
มันจังเศร้าเผ็ด
อืมมันนี่
ปูขายบ่ออกมัน
อีปูขายบ่ออกเอากุ้งไม่ใช่เหมือนป่ะขอซื้อได้กิน
อืม
จักตัว
คอยกินสามตัว
อืมกินเลยตัวนึง
อีปูขายบ่ออก
ปูยังเต็มเลย
มามาอีปูติแล้วติ
คุณแก้วตันเดชนี่อาเจือตั้งนั่น
อืม
เอามา
เมื่อนายซื้อแบบซุกอะไรดอกให้เจ้าลวกให้เอาปะ
บ่
มันจะมีกินจิ
มันก็บ่กิน
มันก็บ่กิน
เจือต้นมันหรอ
มันกินแต่ดิบ
เพราะว่าอีปูมันนั่นนะ
มันสดเนาะ
มันนั่นลวกแล้วมันบ่มีแนวกิน
เจ้า
อีปู
มันมีเหนือมันหก
จำได้แต่น้ำมันคือกันละพิมพ์
มันบ่เผ็ดมันกับบ่แซ่บเนาะพิมพ์ครับตามสูตรเนาะ
อืม
อุ้ยเพชรอยู่บ่ลูก
อืม
อืม
แม่นอยู่บ่
คนละถุง
น้ำมีหยังกัน
น้ำทอมันนั่นล่ะ
บอกนี่ล่ะ
มาอีกแล้ว
เออ
แม่ปอกให้แม่ปอกให้ค่ะแม่จ๋าปอกให้นะคะ
มาเร็วกว่า
คนเก่งฝนมาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
เพราะว่าบ้านเฮารับน้ำเต็มเต็มเด้สองมือสามมือมานี่
ยิงลูกเออ
พระเจ้าสิเป็นลงน้ำเสียมยิ่นอำเภอเสหวยบ้างเดียวก็หวย
เอาอยู่หู
นี่เหรอ
เอาไก่เลียนเหรอย่านฝน
มันเห่าหังเนาะ
เอาจับ
เอาอย่างเท่า
เอา
ไม่ต้องอะไร
กินแล้ว
ไม่ต้องมา
กิน
เพื่อให้ฝนตกเนี่ย
แม่ที่จับ
หวยบ่แกน
ฝนตก
ประเดี๋ยวใส่อันนี้
มันน่ะมีน้ำ
แม่ที่ทำประเดี๋ยวใส่นี่
นี่ยังค่ะ
หวยบ่แกนมันน่ะมีน้ำ
ตายนี่เลยเนี่ย
อืมกำลังลังเขาไหลเขา
เอาละเอาละ
พระเจ้าเปียงมาก
เขายังบอก
มื้อเช้าบ่แกเพิ่นก็อันประกาศ
เขายังบอกให้ระวัง
เพิ่นประกาศเด่นผู้ใดอยู่ใกล้เพิ่นให้เก็บของขึ้นผู้ใดอยู่ใกล้บุงใกล้หนองใกล้บุงประกาศแล้ว
ใจดี
น้องเข้ามือเพราะว่ามันมันสิเขาสิปล่อยน้ำมาสิพานให้เฮาพร้อมไหม
เก็บเด้อเนี่ย
จังหวัดร้อยเอ็ด
งา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกแม่บอกให้
อืมเลย
งายังบอกให้มึงเก็บ
แจ้งว่าแจ็คอำเภอเนาะ ของร้อยเอ็ด
เฮ็ดหยัง
สรยุทธข่าว
มันแค่เรียนแล้ว
เพชรข่าวบอก
อ้าย
คือดังไม่ปากเลยว่ากลางมันขนมที่ตาย
อืม อืมมันจะแม่ยังไงป่า
แม่แล้วเป็นจากตาเจ้าของ
กลาง
อืมน้ำแกง
น้ำแกงมากครับน้ำแกงเนี่ย
ที่
เข้าบ่ได้นั่นเข้าบ่ได้
ปลา
เตียง
เลี้ยงไปมีแต่ปลาเลี้ยงเด้
ฮอดเตียงนี่แหละครับนี่ ตัวตาราง เฮ็ดแล้วพอดี
เพื่อนเสียงอยู่แล้วพ่ออยู่ สมน้ำสมใหม่ๆ อืมสมดิน เข้าบ่ได้เลยตาราง
ลม
อืมกันมันเห็นบ่
อืม
วางเสียงหน้าที่ไปเนาะ
มันลม สี่หาสี่
ห้าสองหกสอง
หกสองป่ะอืม
คือ ไปหาที่ เขายังบอก
โอ้หกสอง หกสองเหม็นหยังวะ
หาที่
งูห้วยนั่น มันถือ
มาห้านี่ไปกินมาบ่
มันถือผล
อืม
ติดตะไคร่เน่าอยู่หันปีมืออื่นอยู่ได้บ่ เม็ดฝนลงไปถือตัวมัน
อืมเอาเนี่ยเอาเนี่ย
อืมมันลงไปถือตะไคร่มันได้ตาย
เห็นกุ้ง
ต้องข่าวตะไคร้
เอี่ยง
งู
โอ้
เอ้าข่อยคือปักตะไคร้อยู่เมื่อเช้ามันก็ตก
จังมึงแล้ว
อ๋อ
มึงบอกห่างมันขึ้นเนาะ
ปักเอิญมัน
เธอบอกเอาห่างขึ้นทั้งเทิงเอาปลายลง เธอกับว่าเป็นแม่ห้างเธอกับว่าเป็นผู้สาว
เฮ้ย
โสดเนาะ
ข่อยปลูกไว้จะว่าสิได้ข่อยเดียวฝุ่นไปใส่ก่อน มันจะขึ้น
ปลูกไร หก
งานเนี่ย
เออ มันว่ามันว่าปั๊มออกเหรอ
มันจะไปเอาออกก็ก่อนไหนมันจะเก็บหมากซะก่อน
ไม่ยัง
หมากกระเจี๊ยบ
เออแค่บอกกระตัดออกบ่เขา
อืม เอาไปสาวหมากมันซะก่อน
ต้มน้ำ
หมากมันออกมันก็ตายดอก
ต้มน้ำใส่ขวด
อืม
ไว้เลย
ข่อยเห็นมันหก
กระเจี๊ยบใหญ่นั่นน่ะ
แจกยังไป
ข่อยเห็นมันหกขนาด
มันมาน้ำขี้ดินเขาเจ้า มันจะโน่นดอนเกี้ยหั่นล่ะมันมาเนี่ย โน่นดอนเกี้ยเพิ่นนั่นนั่นแม่ไร
มาหอด มีหอดมันแก้วเนาะ
อืมโน่นดอนเกี้ยเขาเจ้าปลูกบักกระเจี๊ยบใหญ่กระเจี๊ยบเกษตร
เอามึงแข็งให้ลุง ว้า
เก็บหมากมันตากแดดแล้วต้มแล้วก็
ต้มน้ำแดงนี่คือ
ใส่น้ำตาลอยู่บ่
ใช่
ใช่แล้วนะ
คือกันกับน้ำแดง คือกันกับน้ำโคลิลิกับน้ำมันเฮาบ่อย
ออกเปรี้ยวๆจักหน่อยบางสมแซ่บ
ที่สั่งที่น้ำให้เราบ่อย
อืม
หืม เตรียมสู่ตายเลย
มันออกหมากแล้วมันก็ตายดอก เก็บหมากมัน
แต่ก่อนอยู่วัดไล่หลาย
มันตายเองมันบอก
เป็นสวนเลยอ่ะ
บักพริกเคี้ยวข่อยขึ้นอยู่เด้อพ่อ
เจ้า
อืม
เอามาบงเอามา
อยู่หมองอันต้นผักขา
เอามาไว้ข้างต้นทุเรียน
ปนวน ลำไยข่อยขึ้นหลายหลาย
อีแพรวานในมันลง
นายกับเพี้ยนมัน
ฮะ
นายกับเพี้ยนเอา
ข่อยกินแล้วข่อยว่านในมันไปหันไหม
อีแพร
อืม
ขึ้นเพียบเลย ทางต้นผักขาข่อยอะ
ไอ้แม่อยู่ต้องปลูกอยู่
ปลูกใจ
อือฮะ
ปลูกอยู่บ้าน เม็ดมันแตกก็ต้องออกไปแล้วเดี๋ยวมัน ต้นไปเท่าเหลือ
โอ้ยเฮ็ด
เฮ็ดออกหูนะ
พี่น้าอย่าเพียบไปหลาย สู้ถามมาปีนกินรถโอ้ส่วนมันยังไงสู้เป็นสาวแล้ว
มานั่งกิน
ที่ได้ตัดฝากคือดอก ที่ได้ตัดแล้วก็ส่งลงไปให้ดอก
ลงไปกรุงเทพแล้วเนาะ
พาไปเรียนหนังสืออยู่ทงเออ
พาไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพกรุงไทย
ซื้อเสียงงามๆมาฝากให้เด้อ
น้อย
อืม
ฝากทุเรียนไม่เอ้ยฝากทุเรียนไม่กินนั่นแน่เด้อ
ลำไย
นี่หน่อยก็ที่ไปหา ตัดไปให้ฉันว่า
อืม
อืม
บ่มไปให้
ไม่ต้องไปเด้อส่งไปซื่อๆกับพ่อ
อืม
เออ เป็นหยัง
เป็นอย่างยังไม่ให้ให้เข้าไป
รำคาญ
เอา
อย่างเขาไปเห็นผู้บ่าวค่ะบ่
คือว่าแนวนั้น
หึ อย่างเขาไปเห็นผู้บ่าวค่ะบ่
บอ
ไปเรียนน้ำกันเลยเด้อ ไปเรียนน้ำกันเลย
ทั้งน้อง ทั้งอีน้อง
อืมน้องกับไปเรียนน้ำ
ห้ามสวนน้องหนีเที่ยวเลย
บ่ต้องชวนยาก นั่นล่ะสิชวนหมู่เอง ไว้ละ พี่เด้
กระไรเห็นเขาเอี้ยไปเอี้ยกำลังถอดเกือบปะปะเห็นว่าสวนเขาเขาห้องดึงแขนเขาเขาห้อง
อืม ดึงแขนเขาไปห้องไปไป
เอิ้นพิมพ์เหมือนจะปะปะจัน พิมพ์มาถอดเกือบก่อนพิมพ์มา
โอ้ยเฮ็ด
เฮ็ด
คนสวยด้วยเนี่ย คนสวยของแม่ด้วยเนี่ย แม่ถึงงามได้ไหนเนี่ย
ก็อยากให้ผมมันเหลือง
เอากูที่ซื้อเคียงหนีบให้มันดอก
ไปพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บมาก
มึงขามันดูหั่น